โอเค ข้อต่อไปนะครับ เวลาเหลือน้อยมากแล้ว
อือฮึ
นะฮะ Honglaoshi ให้นักเรียน ให้น้องๆนะครับ ที่เข้าใจเลือกมาเลยนะ他的出现令大家感到很惊喜ข้อ1ครับ ข้อ B 他把我的衬衫做脏了ข้อ C 这件裤子是从哪儿买来的ข้อ D 他穿着白衬衫打着花领带นะฮะ ถ้าจะแปลนะครับ他的出现出现ก็คือปรากฏปรากฏตัว他的出现แปลว่าการปรากฏตัวของเขา令令แปลว่าทำให้大家คือทุกคน การปรากฏตัวของเขาทำให้ทุกคนเป็นยังไง感到รู้สึก รู้สึก รู้สึกยังไง很惊喜惊喜คือเซอร์ไพรส์ครับ ข้อหนึ่งจึงแปลว่าการปรากฏตัวของเขาทำให้ทุกคนรู้สึกเซอร์ไพรส์มากเลย กับข้อ B ครับ他把我的衬衫做脏了衬衫แปลว่าเสื้อเชิ้ต做ปกติจะแปลว่าทำใช่ไหมครับ ส่วนคำว่า脏คือสกปรกครับ ประมาณว่าอยากจะสื่อความหมายว่าเขาทำเสื้อเชิ้ตของฉันสกปรกไป ข้อ 4 ครับ这件裤子是从哪买来的裤子คือกางเกง这件裤子是从哪买来的แปลว่ากางเกงตัวนี้ซื้อมาจากไหนกัน ข้อ D ล่ะ他穿着白衬衫打着花领带穿แปลว่าสวม白ก็คือขาว衬衫คือเสื้อเชิ้ตเขาสวมเสื้อเชิ้ตสีขาว打着花领带打นะครับเป็น verb ตัวหนึ่งครับ ไปกับ领带ที่อยู่ข้างหลัง领带แปลว่าเนคไท花ปุ๊บจะแปลว่าลายดอกละนะครับ ไม่ใช่เนคไทแบบเป็นสีเรียบนะครับ花领带ก็คือมีลายดอก แสดงว่าผูกเนคไทลายดอกครับเขาสวมเสื้อเชิ้ตสีขาว ผูกเนคไทลายดอก น้องๆคิดว่าข้อไหนถูกข้อไหนผิดนะครับ เช่นข้อ 1 B C 对 ถ้าเลือกข้อ 2 คือ A D 对 ถ้าเลือกข้อ 3 คือ A C D 错คือ A C D ผิดทั้ง 3 ข้อเลย กับข้อ 4 ครับ B C D 对 B C D ถูกครับ
น้องๆตอบมาเป็น11 B C ตุ้ยค่ะ
B C 对对不对เอาละครับ
อืม
เฉลยนะครับ Honglaoshi จะเลือกข้อที่ผิดออกมา 2 ข้อ ข้อที่ผิดข้อแรกคือข้อ B ครับ ข้อ B ผิดเราซื้อพี่ฮั่น เพราะมัน เวลาที่เราจะบอกว่าทำให้สกปรกนะครับ เราจะไม่ใช้คำว่าจั่วจัง ต้องใช้คำว่า弄脏弄脏ถ้าแก้เป็น弄นะประโยคนี้จะถูกเลย他把我的衬衫弄脏了อันนี้ถูกครับ
ค่ะ
做ใช้ไม่ได้ อีกข้อหนึ่งที่ผิดก็คือข้อ C ครับ这件裤子是从哪买来的คำว่า件ไม่ใช่ลักษณะนามที่ถูกต้องของกางเกงครับ
เราใช้กับเสื้อผ้าท่อนบนนะคะถ้าเป็นเจียน
件เช่น一件衬衫อย่างนี้ได้นะครับแต่ถ้าเป็นกางเกงกระโปรงเนี่ยนะครับต้องใช้เถียว
อือฮึ
ข้อ C จึงผิดครับคือลักษณะนามใช้ผิดส่วนข้อ A ล่ะ它的出现令大家感到很惊喜ไม่มีตรงไหนที่ผิดเลยครับ
อือฮึ
ข้อ D ล่ะ他穿着白衬衫打着花领带สวมเสื้อเชิ้ตสีขาวแล้วก็ผูกเนคไทลายดอกด้วยนะครับข้อ
แล้วก็ผูกเนคไทลายดอก
D ก็ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นนะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ
ข้อ2ครับก็คือ A
2 นะคะ A
D 对ข้อ
D 对นะคะ
A ถูกข้อ D ถูกครับ
ข้อ2กับ3 B กับ C ผิดเพราะว่าต้องเปลี่ยนสู้เป็นโนและเปลี่ยนเจียนเป็นเถียวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ระวังดีๆนะคะเรื่องลักษณะนามตรงเนี้ยอย่าให้เสียคะแนนนะคะ
条对อือฮึ ครับ ครับอือฮึ
ไปท่องมาดีๆทีนี้เนี่ยเราจะเฉลยต่อหรือว่าจะบอกแนวข้อสอบดีอะหงเราจะเลือกสิเวลาไม่เหลือละ
เวลาไม่เหลือแล้วใช่ไหม
ใช่เลือกหน่อย หรือว่าอยากไปสรุป
สรุปให้น้องๆอ่ะ
ประวัติศาสตร์ สรุปทั้งหมดแล้วกัน
เอาสองเอาข้อสุดท้ายก็ได้
อยากได้ข้อสุดท้ายนะอ่ะโอเค
อ่ะ